วันนี้คุยกับเพื่อนปฏิบัติธรรมท่านหนึ่งทางโทรศัพท์ ท่านเป็นสาย การปฏิบัติแบบเจริญสติ วันนี้วันดีคืนดีท่าน นั่งสมาธิตามที่ผมแนะนำและท่านคิดถึงหลวงพ่อฤาษีขึ้นมา แล้วก็ท่านรู้สึกว่าปิติสุขมาก มันอิ่มใจปลื้มใจสบายสงบสว่างผ่อนคลาย ท่านก็เลยว่าสึกว่าผมเป็นสายอภิญญา สายหลวงพ่อ ท่านก็เลยโทรมาเล่นด้วยโทรมาคุยด้วยครับ ก็พูดคุยกันหลายเรื่องแนะนำกันหลายเรื่อง บทจะวางสายท่านบอกว่า โอ้สายมโนยิทธิหลวงพ่อฤาษีหลุดพ้นด้วยมโนยิทธินี่ดีมากเลยนะ ผมคงเคยเกี่ยวข้องกับหลวงพ่อฤาษี มาก่อน ท่านพูดอย่างนี้นะครับ คือคนเนี่ย น้อยมากเลยนะที่จะไม่เคยเกี่ยวข้องกัน ยิ่ง ท่านเป็นเพื่อนผมเนี่ยว่าผมเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อที่จะไม่เกี่ยวกันกับหลวงพ่อเนี่ยตัวท่านไม่เกี่ยวกับหลวงพ่อเนี่ย ไม่น่าจะเป็นไปได้ใช่ไหมมันต้องเคยชาติใดชาติหนึ่ง ไม่งั้นก็จะไม่มาสนิทกับผมได้ใช่ไหม แต่ว่าประเด็นมันอยู่ที่ว่าท่านเข้าใจว่าหลวงพ่อฤาษีหลุดพ้นด้วยมโนยิทธิ ผมก็เลยอยากจะถามพวกเราว่าหลวงพ่อฤาษีหลุดพ้นด้วยมโนยิทธิไหมคนเก่าๆแก่ๆการหลุดพ้นด้วยมโนยิทธิหลุดพ้นได้ไหม ถ้าหลุดพ้นด้วยมโนยิทธิเป็นพระอรหันต์ด้วยมโนยิทธิใช่ไหม ก็เลยขอ พวกเราที่รู้มีความรู้เนี่ยบอกกับผมหน่อยเนาะ ไม่มีใครที่หลุดพ้นได้โดยการพิจารณานั่นเอง ไม่มี เราหลุดพ้นได้ ด้วยการปล่อยวาง ด้วยการปลดความยึดมั่นถือมั่น ด้วยการละด้วยการสละคืน ด้วยอุเบกขา เรื่องรวมทั้งหมดก็คือการปลดความยึดมั่นถือมั่น การปล่อยวาง หรือวิราคะนั่นเอง คำเดียวกันทั้งนั้น เราหลุดพ้นได้ ด้วยการละ พุทโธก็ตามนะมะพะทะก็ตามเป็นทางเข้า เป็นทางเข้ามาเพื่อให้จิตมันรวม พอจิตมันรวมปัญญามันแสดงตัวขึ้น ปัญญาแสดงตัวขึ้นเพื่ออะไร ปัญญาแสดงตัวขึ้นเพื่อให้มันเห็นความจริง ความจริงในอะไร ความจริงในสรรพสิ่งทั้งหลายเป็นทุกข์ไม่เที่ยง ไม่เป็นตนปรุงประกอบควบคุมไม่ได้ ไม่น่าเอาไม่น่าเป็นไม่น่า ที่จะยึดมั่นถือมั่นเอาไว้ว่าเป็นบ่อกเกิดแห่งความทุกข์ พอเห็นความจริง ตอนที่มันหลุดพ้นไปได้เนี่ย มันคือความสามารถในการละ แต่มันก็ต้องเห็นความจริงก่อนนั่นแหละ ฉะนั้น วิชาที่ว่าด้วยการทำให้เห็นความจริงของไตรลักษณ์นั้นน่ะ เรียกวิปัสสนา จะว่าเราหลุดพ้นได้ด้วยการวิปัสสนาก็ได้นะครับแต่ถ้าเหลือจุดเดียวเราหลุดพ้นได้ด้วยการวิราคะหรือการละการไม่ยึดมั่นถือมั่นเป็นแก่น อันสูงสุดในพระศาสนา พุทโธนะมะพะทะเป็นทางเข้า ทางเข้ามาสู่การรวมจิต เพราะตัวของพุทธะพระพุทธเจ้าท่านก็เสกใครให้บรรลุอรหันต์ไม่ได้ ถ้าเขาไม่เสกตัวเองใช่ไหม แม้จะมีพุทธานุภาพหนุนมากก็เถอะก็เสกใครให้บริสุทธิ์ไม่ได้ แต่ส่วนคนที่ไม่เข้าใจหลวงพ่อฤาษีแล้วบอกหลวงพ่อฤาษีสอนมโนยิทธิ หลวงพ่อฤาษีสอนมโนยิทธิท่านหลุดพ้นด้วยมโนยิทธิเนี่ยคือเขาไม่รู้เรื่องนะ หลวงพ่อฤาษีไม่ได้หลุดพ้นด้วยมโนยิทธิ ท่านก็หลุดพ้นได้ด้วยวิปัสสนานั่นแหละด้วยการปล่อยด้วยการวางขันธ์ห้านั่นแหละ แต่สิบห้าปี ใน quarter สุดท้ายของชีวิตของท่าน ท่านอยากที่จะหาอะไรมาสอนลูกศิษย์โดยเฉพาะฆราวาส ในยุคข้าวยากหมากแพงยุคสงครามยุคคน ฆ่ากัน ท่านก็อยากจะหาเครื่องมือสักเครื่องมือมาสอนเพื่อให้คนละอายชั่วเกรงกลัวบาป และเครื่องมือที่ท่านเลือก นั่นก็คือวิชามโนยิทธินะครับ แรกๆท่านก็สอนตามที่ท่านทำแต่มันได้น้อยคือเต็มกำลังถอดจิตออกมาดูนะ ถอดจิตไปเลยเต็มกำลังไปนรกไปสวรรค์ไปที่นั่นที่นี่ ทำให้คนเห็นแล้วก็เกิดความละอายชั่วเกรงกลัวบาปอยากทำความดี มีความเชื่อมั่นในว่าพระนิพพานมีอยู่ แต่ว่าพอคนทำได้น้อยเพราะว่าฐานศีลฐานบุญบารมีมาน้อยเนี่ยท่านก็เลยปรับมาเป็นมโนยิทธิครึ่งกำลัง เลยใช้อำนาจพระรัตนตรัยช่วยด้วย การสอนของท่าน นั้นตัวของมโนยิทธิเนี่ย โลกียฌานเนี่ยเหมือนพระเทวทัตเนี่ยก็ทำได้นะครับ ผู้ที่เป็นทำโลกียฌานได้เนี่ยก็สามารถไปเทวดาไปพรหมได้นะไปนรกได้ ฤาษีเนี่ยเขาก็ทำได้ แต่มันไม่ใช่ตัวที่ทำให้หลุดพ้น แต่มันเป็นฐานที่ทำให้คนอยากจะหลุดพ้น เพราะคนไม่อยากไปลงนรก ไม่อยากจะเกิด ในวงจรแห่งความทุกข์อีก แต่ตัวหลุดพ้นก็เหมือนกัน คือการปล่อยการวางการสละการละการคืน การไม่ยึดมั่นถือมั่นเป็นตัวที่ทำให้เกิดการหลุดพ้นวิปัสสนาเป็นตัวที่เป็นฐานอันแท้จริงของการทำให้เกิดการหลุดพ้น เพราะปัญญาจะเกิดขึ้นได้เมื่อเห็นความจริงคือปัญญาเนี่ยทำให้เห็นความจริง และการเห็นความจริงทำให้เบื่อหน่าย ความเบื่อหน่ายมากๆเข้าก็เกิดความไม่ยินดีเกิดความคลายการยึดมั่นถือมั่นลงไป และที่สุดก็สลัด บางคนสลัดแรงสลัดเร็วในสมาธิบางคนก็ค่อยสลัด อย่างยาวนาน แต่สุดท้ายก็ได้ออกเหมือนกัน ฉะนั้นให้เข้าใจตรงนี้ให้ ให้ถูกต้องก่อนนะครับ ใครจะบอกหลวงพ่อฤาษีหลุดพ้นด้วยมโนยิทธิไม่ใช่นั่นเป็น เป็นเทคนิคที่ท่านนำมาสอนโยม ในสิบห้าปีหลังของชีวิตท่าน ส่วนตัวท่านนั่นนะทำสมาบัติได้ตั้งแต่ปีแรกที่บวชอายุยี่สิบเอ็ดท่านก็ทำสมาบัติหนึ่งถึงแปดได้แล้ว เรื่องของการ เห็นนั่นเห็นนี่ของท่านเห็นมาตั้งแต่เป็นเด็กนุ่น หลวงพ่อนะ ท่านไม่ต้องมาทำอย่างนี้ ก็ได้แต่ว่าในการเห็นนั่นเห็นนี่ตั้งแต่เป็นเด็กไม่ได้ทำให้ท่านหลุดพ้นนะไปนรกได้เนี่ยไปได้ตั้งแต่เป็นเด็กเลย ไปกับลุงพุทธนะ แต่ท่านไม่ได้หลุดพ้นนะครับ แต่ท่านจะหลุดพ้นได้ นานบวชมาจนนู่นอายุท่านห้าสิบกว่านู่น ห้าสิบสี่หรือห้าสิบสี่ สองพันห้าร้อยหกนะครับ ท่านถึงหลุดพ้นนะ บวชมาได้อู้นานนะครับ ไม่ใช่ว่าอายุยี่สิบต้นๆหลุดพ้นสามสิบต้นๆหลุดพ้นไม่นะจนสิ้นหลวงปู่ปานไปตั้งนาน ท่านลาพุทธภูมิแล้วท่านถึงเริ่ม ที่จะเข้าสู่การ วิปัสสนาเด่นดวงขึ้นแสดงตัวขึ้น พระพุทธเจ้ามาสอน ตอนที่หมอเอกพูดว่าอุปสมานุสติไปหาพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นนะอุมาอุปอุปสมานุสติคือไปไปพบท่าน เหมือนไปไปไปดูไปเยี่ยมนะครับท่านก็บอก แต่ตอนที่ท่านหลุดพ้นก็ไม่ได้หลุดพ้นด้วยอุปสมานุสติตอนใกล้ตายโดยการน้อมเข้านะ ท่านหลุดพ้นแบบที่ ที่เดินหน้าเข้านี่แหละเดินหน้าเข้าคือพิจารณา ในฌานในองค์ฌานแล้วก็ค่อยถาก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 แรงๆนะครับ แล้วก็หลุดพ้นไปก่อนหน้านั้นแล้ว เพียงแต่ว่าพุทธพยากรณ์นั้นคือ confirm confirm ท่านนะครับ นะ เราผ่านทิพยอารมณ์มาแล้ว คนที่ได้ทิพยอารมณ์นั้นก็จะพบทิพยจิต หรือจิตนั่นแหละนะครับคำมันเป็นคำปราณีตมาก จิตนี่ไม่ใช่ธาตุรู้ธรรมดานะ แต่เป็นธาตุรู้ที่มีความ สว่างไสว เป็นธาตุรู้ที่รวมดวงพอที่จะเข้าไปในเทวโลกพรหมโลกได้ คือคำมันปราณีตมากจนพระพุทธเจ้าท่านก็ไม่รู้จะใช้คำว่าอะไร ในพระไตรปิฎกถึงต้องใช้คำว่าสิ่งสิ่งหนึ่งด้วยซ้ำนะครับ มันไม่ใช่วิญญาณธาตุนะครับไม่ใช่วิญญาณธาตุแต่ก็มีความหมายที่คล้ายครับคล้ายครับคลากันมากเหลือเกินกับวิญญาณธาตุนะ แต่ตัวของมันไม่ใช่วิญญาณธาตุโดยธรรมชาติคือไม่ใช่ neurotransmitter ไม่ใช่ตัวที่ว่าไปอยู่ในการไปอยู่ในจุดของกาย ไม่ใช่ตัวนั้น ทิพยจิตทิพยารมณ์ถ้าคนทำได้ข้อนั้นจะทำให้เราได้สัมผัส กายทิพย์ที่เรียกว่าตัวจิตนี้นะครับ ผมใส่คำว่าทิพยะไปด้วยเพื่อให้เห็นคุณค่า ในเชิง ความสะอาดสะอ้านของมันเมื่อจะต้องเข้าไปที่พระนิพพาน ผมก็เลยใส่แต่ถ้าครูบาอาจารย์เราไปฟังครูบาอาจารย์ท่านจะใช้คำว่าจิตอย่างเดียวหรือท่านใช้คำว่าจิตใจ นะครับก็ขอให้เรารู้ว่ามันคือความหมายเดียวกัน ทีนี้ใครทำคอร์สนั้นได้ได้ทิพยจิตนะครับได้ตัวจิตแล้วสัมผัสได้แล้ว คือทำฌานสองได้เป็นอย่างน้อยนะจากคอร์สนั้นนะครับ คือได้อุปจารสมาธิชั้นดีนะ เพราะว่ามันเบาทั้งกายทั้งใจ ต่อมารูปฌานเนี่ยจะทำให้เรา ได้ความตั้งมั่นเด่นดวงความเข้มของจิตมากขึ้น เพราะมันรวมศูนย์แล้วถ้าใครทำฌานสี่ได้ก็จะพบภาวะอุเบกขาแรก อุเบกขาแรกเป็นยังไงเราจะได้ไม่ต้องสงสัยในอุเบกขาอุเบกขาเป็นธรรมที่ปราณีตมาก ธรรมปราณีตพระพุทธเจ้าตรัสว่าอุเบกขาเป็นคุณค่าถึงขั้นบรรลุธรรมเป็นพระนิพพานได้เพราะเป็นอีกความหมายหนึ่งของการปล่อยวางเหมือนกัน อุเบกขาจึงอยู่ในข้อสุดท้ายของโพชฌงค์ซึ่งเป็นบาทฐานในการบรรลุธรรมนะครับ อุเบกขาก็เป็นความหมายหนึ่งของการปล่อยวาง คนจะเข้าใจอุเบกขาได้เต็มกำลังนั้นนะต้องทำฌานสี่ได้แล้วจะรู้ ว่าคำว่าอุเบกขามันเป็นยังไง จะเข้าใจว่าโอ้คนที่เราเกลียด เราก็ไม่ได้สะใจ คนที่เรารัก เราก็ไม่ได้ดีใจหรือเสียใจ มันเสมอกันไปหมด มันมันเป็นหนึ่งเดียวกันไปหมด มันเหมือนทุกๆคนเท่ากันไม่มีใครสูงกว่าเราไม่มีใครต่ำกว่าเรา เราอยู่ต่อหน้าคนที่เขาเรียนสูงกว่าเราก็ไม่รู้สึกด้อย อยู่ต่อหน้าคนที่เขารวยกว่าเราเราก็ไม่รู้สึกด้อย ผมไม่ไม่รู้สึกด้อยเลยนะเวลายืนอยู่ต่อหน้าพี่ติ๊ก ต่อหน้าหมอส้มต่อหน้าลูกศิษย์ที่รวยกว่าผมผมก็รู้สึกว่าเขาไม่มีอย่างที่ผมมีเหมือนกัน ไม่ได้รู้สึกด้อยกว่าเลย มันเป็นเหมือนเท่าๆกันไปหมดนะครับ เห็นเขามีขับรถเบนซ์ผมขับรถญี่ปุ่นผมก็ไม่ได้รู้สึกว่าโอ้ว้าวจัง ผมผมก็รู้สึกเป็นเป็นธรรมดาเพราะว่ามันไม่ได้ขาดแคลนอะไร ในในใจของเรามันไม่ได้ขาดแคลน มันไม่รู้สึกว่าด้อย ความรู้สึกอุเบกขาเนี่ยที่มันเป็นความรู้สึกชัดๆเนี่ยจะเกิดขึ้นเมื่อเราทำฌานสี่ได้ และความรู้สึกสัมผัสสัมพันธ์ในธรรมชาติว่าเราเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติเนี่ยจะเริ่มต้นที่เราได้อารูปฌาน ตั้งแต่อากาสานัญจายตนะ เนื่องจากฌานอื่นผมผมไม่คล่องผมคล่องอากาสา พอผมคล่องอากาสานัญจายตนะนั้นผมจึงสอนอากาสานัญจายตนะในอรูปฌานนั้นมากที่สุด เห็นไหมครับผมพูดเนี่ยอากาสาจะเยอะมากเลย และอันไหนที่ผมไม่ได้ผมให้คุณฟังจากหลวงพ่อ อย่างเนวสัญญานาสัญญาเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นสภาวะที่ผมแน่ใจได้ไหมผมก็ให้ฟังจากหลวงพ่อไปเลย ต้องเข้าใจตรงนี้นะครับ มันพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆตอนนี้เราอยู่ในลักขณู ลักขณูปนิชฌาน ฌานนั้นเป็นบาทฐานแห่งวิปัสสนาญาณ มีผู้รู้และมีสิ่งที่ถูกรู้ แค่รู้กับสิ่งที่ถูกรู้ โดยกำหนดขอบเขตให้นิดนึงว่าขันธ์ห้า และถ้าให้ง่ายก็คือดูว่าขันธ์ห้าเป็นกาย เป็นก้อนสิ่งที่เป็นรูปจะรูปรูปประเภทหนึ่งแน่นอนแม้จะละเอียด ดังนิโรทรานสมิตเตอร์เล็กดังตัวของระบบประสาทก็ตาม ก็ยังถือเป็นรูปเป็นกาย ให้แยกจิตออกมาเป็นผู้รู้ขอบเขตนี้ทำแค่นี้ไม่ต้องไปเหวี่ยงอย่างอื่น แต่ถ้าสายโลดโผนชอบไปดูข้างนอกก็แนะนำอินทรีย์ยี่สิบสอง คีย์ Google กันเอง เราก็จะได้เห็นความเป็นหญิงความเป็นชายนะครับเห็นในธรรมชาติข้างนอก แต่ท้ายก็เหวี่ยงเข้ามาข้างในเหมือนเดิม ฉะนั้นเอาข้างในนี่แหละ นะครับดูกายดูรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณดูขันธ์ห้าหรือดูกายนี่แหละจิตเป็นผู้รู้กายเป็นคนสิ่งที่ถูกรู้ แล้วมันดูมันบ่อยๆนะครับ ดูความรู้สึกตอนนี้เป็นยังไง เราบอกความรู้สึกมันมันเฉยๆอยู่มันไม่เฉยหรอกดูให้ให้ให้เป็น มันอึนๆอย่างตอนนี้ผมนอนเนี่ยผมนอนอยู่นะถ้าถ้านอน นอนกึ่งนอนนอนที่มันเป็นเฉียงอะนะครับ อยู่ ผมบอกว่าผมเป็นสุขไหมก็ไม่เป็นสุขผมเป็นทุกข์ไหมก็ไม่เป็นทุกข์ มันเป็นยังไงมันเป็นอื่นๆแน่นท้องแต่ก็ไม่ถึงขั้นแน่นมาก มันเป็นอื่นๆตึงๆที่หัว ถ้าบอกว่าตึงๆที่หัวนี่เป็นภาวะทุกข์หรือสุขหรือเฉยๆเป็นภาวะค่อนไปทางทุกข์แต่มันมันบางมากแค่นั้นเองหรือไม่ถึงปวดแค่ตึงๆที่ท้องกับหัว แล้วถ้าบอกใครยังเห็นเวทนาตัวเองไม่ชัดทำยังไงให้เห็นชัดเปิดแอร์จ่อเลย อาจารย์ผมเฉยๆจริงหรอกเปิดแอร์เลยเปิดแอร์รถยนต์ผลักมาที่ตัวเองอะขับรถไป มันจะไม่เฉยมันจะเย็น เวทนาเย็น เวทนาเย็นอาจารย์ แล้วเย็นพอสบายไหมถ้าสบายก็เป็นสุข แต่ถ้าหนาวก็เป็นทุกข์ เห็นไหมเริ่มชัดขึ้นไหม ทำสิ่งประกอบไหมมันเห็นให้ชัดเพราะเราต้องการดูความชัดเจนด้วยการเห็นไม่ใช่เกิดการชัดเจนด้วยการปรุงแต่ง แล้วไอ้เย็นเนี่ยเราจะถ้ามันเย็นนะอุชามันเย็น เย็นไอ้เย็นเนี่ย เย็นเป็นสังขารด้วยเพราะว่าเริ่มปรุงแล้ว เริ่มแยกออกมาได้แล้วว่าไอ้สุขนั้นเรียกเย็น อู้แต่ว่าเย็นหนาวอาจารย์หนาวนี่เป็นทุกข์แล้วเห็นไหม นะครับเพราะว่าไอ้ตัวสังขารเนี่ยมันต่อจากเวทนามันก็คือละเอียดและซับซ้อนขึ้นกว่าเวทนาพระพุทธเจ้าท่านวางดีนะรูปก่อนซับซ้อนน้อยที่สุด เวทนาความรู้สึกซับซ้อนมากกว่ารูปแต่ก็มีแค่สามแคตตากรีคือสุขทุกข์เฉยแค่นั้นเอง ไม่เกินนั้นแล้วสัญญาความทรงจำซับซ้อนขึ้นมาอีกสังขารปรุงเนี่ยเราอู้นี่นี่เรียกว่าหนาวหนาวอาจารย์หนาวถูกปรุงตั้งแต่หนึ่งกาย มีวิญญาณธาตุที่อยู่ที่กายสัมผัส กับอากาศที่อากาศชนิดหนึ่งที่ไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรชนิดหนึ่งที่ต่ำกว่ายี่สิบสามองศาต่ำกว่าสิบองศาจากนั้นระบบประสาทวิ่งจู้ขึ้นไปสมองแปลความจากข้อมูลสัญญาเดิม ที่เคยสัมผัส มาในวัยเด็กนะครับ มาในวัยเด็กนะมันมันแปลความมันก็ดึงมาแล้วก็ปรุงแต่งปรี๊ดภายในเศษหนึ่งส่วนพันของวินาทีบอกว่าเรียกว่าหนาว ดูทันไหม ให้ดูขนาดนั้น ดูไปเรื่อยๆดูไปเรื่อยๆดูไปไม่ต้องไม่ต้องปรุงเป็นคำพูดมาสอนแบบผมนะถ้าปรุงเป็นคำพูดมาสอนเนี่ยมันจะไม่ใช่ของแท้มันจะช้าให้ดูของตัวเองของใครของมันไม่เหมือนกัน ก็ดูอย่างนั้นอย่างนี้เลยให้ให้ทิพยจิตมันออกมาเป็นผู้ดู ทำแค่นี้แหละนะครับคอร์สนี้ทั้งคอร์สทำแค่นี้แหละ แก่นและสั้นตรงที่สุด ของพระศาสนานี้คือการปล่อยการวาง แต่เราจะไม่สามารถปล่อยวางได้ถ้าเราไม่เห็นความจริง มันปล่อยวางได้ไม่ถึงขั้น เพิกถอนวัฏจักรนะ มันก็เลยต้องมีวิปัสสนามาก่อน แต่อย่างไรก็ดีเราก็ต้องฝึก ฝึกการปล่อยการวางฝึกวิราคะญาณเนี่ย ฝึกยังไงอาจารย์ ในก่อนที่เราจะนอนเนี่ยสรุป วันหนึ่งของที่เราไปทำงานทำการตั้งแต่ตื่นเช้า เลี้ยงดูลูกทำความสะอาดบ้านทำนั่นทำนี่ต่างๆทำการทำงานรักษาคนไข้ต่างๆอย่าลืมเราอาบน้ำแล้วเนี่ยเราสวดมนต์ไหว้พระก่อนจะนอนแล้วเนี่ย ให้เรามาประมวลผลหนึ่งวัน แล้วก็ช่วยสรุปด้วยว่ามันเป็นทุกข์ไหม มันเป็นสุข มันมีการเปลี่ยนแปลงมีอนิจจังไหมควบคุมได้ควบคุมไม่ได้ไหม สรุปด้วยความคิดเหรออาจารย์ด้วยความคิดไปก่อนก็ได้ เพื่อฝึก นะครับทำทางให้มัน จากนั้นก็ปล่อยวางซะเพราะมันผ่านไปแล้วเนี่ยมันแก้ไขอะไรไม่ได้ นะครับ สรุปบทเรียนในในในระหว่างวันเสร็จแล้วเราก็ปล่อยวาง ซึ่งเป็นการปฏิบัติธรรมใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของกลุ่มบุญบำบัด เราจะจบลงด้วยการสรุปบทเรียนในหนึ่งวันก่อนที่เราจะนอน จากนั้นเราก็ปล่อยวาง แล้วก็หลับไปในสมาธิ แล้วก็ตื่นเช้าขึ้นมาก็เริ่มสู่กระบวนการ อาบน้ำถ่ายมองเป็นวิปัสสนานะครับอาบน้ำในเมตตาแผ่จิตในตอนเช้าสวดมนต์ไหว้พระ ขยับกายนะครับชี้กงเดินจงกรมประยุกต์ต่างๆรดน้ำต้นไม้ก็ด้วยเมตตากินข้าวด้วยปัญญา นะครับเดินทางไปขับรถไปในที่รถเยอะๆก็แผ่เมตตาไป ทำงานด้วยการ ตั้งใจเต็มที่โฟกัสมีสมาธิกับมัน ผลลัพธ์เกิดขึ้นเป็นยังไงก็ปล่อยวาง อยู่ในระหว่างวันกลับมานะครับดูแลลูกหลานอะไรต่างๆด้วยเมตตาด้วยความรัก ดูละครดูหนัง ก็ให้ดู character ของตัวละคร characteristic ต่างๆของเขา แล้วก็ดูคติด้วยว่าละครนั้นมันริษยาแบบนี้เนี่ยปลายทางมันจะไปไหน ถ้ามันขี้โกงขี้โลภแบบนี้เนี่ยปลายทางมันจะไปไหน มันจะเป็นยังไงต่อไป ให้เราเห็นคติที่ไปของของเขา จากนั้นพอจะนอนเนี่ยก็มาสรุปบทเรียนทั้งวัน มีอะไรที่มันเด่นดวงควรค่าต่อการที่เราจะเอามา พินิจพิเคราะห์ใคร่ครวญพิจารณาแล้วก็ยกขึ้นมา อันไหนสอบผ่านแล้วอันไหนวันนี้สอบไม่ผ่าน โอ้ยวันนี้เรายังพลาด ยังปี๊ดเรื่องนี้อยู่เว้ยยังสวนเมียอยู่ ยังสวนพ่อตาแม่ยายอยู่ยังสวนคนอื่นอยู่ยังรู้สึกว่าเราด้อยกว่าเขาอยู่ยังรู้สึกว่าเราเราต่ำต้อยยังรู้สึกยังรู้สึกว่าเราโอ้โหเหนือกว่านะครับกลาวกว่าโอ้ยนี่ไม่ใช่ละ มันเรายังสอบไม่ผ่านนะเรื่องนี้มาร์กเอาไว้ในโอกาสหน้าถ้าเราเจอสถานการณ์เช่นนี้บทเรียนที่นี้เราจะต้องสอบมันให้ผ่าน จากนั้นก็ปล่อยวางทั้งหมดเพราะมันผ่านไปแล้ว แล้วก็นอน ฝึกปล่อยวางระหว่างวัน ฝึกปล่อยวางในขณะที่ก่อนนอนให้ได้นะครับ แล้ววันหนึ่งมันจะรวม มันจะค่อยๆรวมจากที่เล็กที่น้อยที่เราฝึกฝนนี่แหละแล้วมันก็จะไปปึ้มใหญ่ บึ้มใหญ่แรกก็พระโสบึ้มที่สองก็พระสกิทาคาบึ้มที่สามก็พระนาคา บึ้มที่สี่ก็พระอรหันต์ นั่นทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเป็นอุปการะคุณต่อกันเป็นเหตุเป็นผล มันเหมือนเป็นของเล็กน้อยบางทีมันเหมือนเราไม่ได้ผล นั่งสมาธิไปมันก็ไม่สงบอาจารย์นะ มันไม่สงบแต่มันก็เก็บแต้มอยู่ เก็บแต้มรอไปรวม วันหนึ่งวันใดเนี่ยมันก็รวมมาเอง ในเวลาที่เราเวลาเรารวมเนี่ยบางทีเราก็บอกโอ้บรรยากาศมันดีอาจารย์ บรรยากาศมันดีแอร์มันเย็นผมก็เลยรวมง่ายจริงๆไม่ใช่บางทีก็มาจากการที่เราสะสม เล็กๆน้อยๆทำห้านาทีสิบนาทีพุทโธร้อยครั้งพุทโธสามครั้ง นะครับในเวลาหลายเดือนที่ผ่านมาที่เราทำเนี่ยที่เราบอกว่ามันไม่ได้ผลนั่นนะ มันก็ค่อยๆรวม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 พอมันรวมปั๊บมันก็ทำให้เราสงบง่ายแต่เราก็มาลืมเครดิต ลืมว่าจะต้องให้เครดิตกับสิ่งที่เราทำในอดีตไว้ด้วย เราก็ไปบอกว่าโอ้มันดีแต่ตรงที่ว่าตรงนี้มันแอร์เย็นโอ้ตรงนี้มันมีมันมีเจดีย์ครูบาอาจารย์พลังมันหนุนนะอะไรแต่เราลืมว่าโอ้เราก็ได้สั่งสมมาพอตัวเราอยู่นะครับฉะนั้นอย่าได้ปฏิเสธของเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็เรียนรู้ที่จะฝึกวิราคะ ฝึกการปล่อยวางแม้ตั้งแต่ชั้นความคิดก็ขอให้ได้ฝึกเนาะ